สวัสดีพี่น้องป้องไปนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินขนมจีนนะครับขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะครับผมหรือว่าข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกของเฮานี่ล่ะแซ่บๆเห็นจั่งซี้บ่ต้องตกใจเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นน้ำปลาร้าที่ผมผสมกับน้ำเปล่าแล้วก็ต้มนะครับพี่น้องต้มปรุงใส่ผงชูรสนะครับใส่กระชายขาวพร้อมใส่หลายๆเลยกระชายเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้เราต้องเน้นกระชายแหน่นะครับผักมี ผักขาหรือว่าชะอมครับพี่น้องเบิ่ง ยี่สิบบาทนะครับนี่เยอะมากนะครับเยอะมากแล้วผักกะหล่ำเอ้ยผักกาดขาวนะครับบักแตงนะครับพี่น้องเนาะมีสะตอนำช่วงนี้ฝากโปรโมชั่นพี่น้องในกันแล้วกันนะครับโปรโมชั่นกระเทียมโทนดองนะครับลดราคาเกือบสองร้อยบาทเลยทีเดียวนะครับแล้วก็โปรโมชั่นปลาร้าขนมจีนแล้วก็กระเทียมโทนอยู่ในโปรโมโปรหนึ่งเนี่ยสามร้อยสามสิบบาทได้กินทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อฝากในกันแล้วกันสนใจแอดไลน์แอดครูโน้ตที่ผมขึ้นให้นะครับผมมาบัดนี้ขายของเรียบร้อย <laughs> บ่ซื้อบ่หาบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ขออนุญาตนะครับเนาะอืมสดก่อนครับบ่ได้เข้มคักขนาดนั้นเด้อ อืม ปรุงได้นัวมากเผ็ดมาก เห็นมาพี่น้องมา เอา เอาผักขาก่อนเด้อ อืม กระชาย ซื้อมาเอามาทุบก่อนครับพี่น้องเอามาทุบทุบทุบแล้วก็ ต้มใส่กับน้ำ ปลาแดกนี่ล่ะนะครับผม โอ้มันเข้าท่าอยู่ตัวละครับสนุก อืม นี่เอากระชายนำครับ ช่วงนี้เราต้องเน้นแน่ <laughs> อืม กระชายทั้งผู้แท้ๆเลยนะครับนี่ มื้ออื่นสิเอากลับบ้านนำ ไปแม่ครับ แม่ต้มใส่ขิงใส่ เอ่อกระชายใส่ ตะไคร้ ข่า ต้มกินครับ อืม กินฮอดผักซี่เด้ ผักซี่ ผักเจาะกระดาษขาดครับพี่น้อง บ่ได้ไปซื้อได้ครับ ย้านครับพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ โดนๆจั่งออกตลาดเที่ยหนึ่ง บ่ไหวครับ อันตราย โรคผีบ้าเดี๋ยวมันมานั่นหนีนั่นเศร้าให้หยังบ่ พี่น้องห่าลางคนว่า ลองจับคือผมดอก จับเส้นขนมเส้นน่ะ มันคือจับบ่ได้ว่าซั่น <laughs> อืม อาจจะเป็นแบบว่า ผู้จับบ่เป็นก็อาจจะบ่เป็นอีหลีเด้พี่น้อง ขนมเส้นได้หลายครับบ่ถึงห่อหนึ่งเด้นี่ ต้ม อืม เผ็ดดีขนาดพี่น้อง โอ้ยเผ็ดสุดยอด เผ็ดนำอั่นกระชายนำมื้อใดบุ อื้อหือ แซ่บ กินง่ายๆ ผู้ใดบ่อยากเฮ็ดน้ำขนมเส้น เฮ็ดแบบนี้แหละครับ ต้มน้ำปลาร้า แซ่บคือกัน โอ้ เผ็ดละบาด เน้นกินผักขาจักหน่อยครับ โอ้ เผ็ดคัก พี่น้อง กินเบิดบ่น้อเนาะ ป๊าด บ่คิดว่าสิเผ็ดคักปานนี้ครับ แต่ปรุงนี่ก็ใส่ บักพริกหลายคัก อืม ว่าสิบอกพี่น้องว่า คันผู้ใดว่าเค็มนี่ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ต้ม น้ำปลาแดกนะ บ่แม่นว่าแต่น้ำปลาแดกอย่างเดียวเด้ ก็คือมันก็ต้องมีน้ำ เปล่านำนะครับ คันน้ำปลาแดกอย่างเดียวเฮ็ดจั่งใดมันก็เค็มครับ ปลาแดกแค่เราหยอดความเข้มข้นกับน้ำเนี่ยมันก็ขึ้นแล้วครับ โอ้ย เผ็ดคักเผ็ดแน่ ปานนั้นว่าสิกิน <coughs> กระชายคักๆว่าซั่นครับ อืม <coughs> มื้อนี้ ขออภัยพี่น้องหลายๆ เผ็ดพี่น้อง มันเผ็ดนำเทิงอั่นกระชายเทิงหยังเนาะ กินบ่เบิดครับมื้อนี้ขออภัยอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ คิดพ้อพอดี เนี่ย อินทผลัม อันนี้นี่คือ อินทผลัมตัดใหม่ๆนะครับพี่น้องพี่น้องก็สนใจมาหลายแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นบ่ได้ส่งนะครับผมถามเพิ่นแล้วเพิ่นบ่ได้ส่งเพราะว่า อ่าขนส่งเขางดรับผลไม้ผักผลไม้ครับเพราะว่าช่วงนี้มัน สถานการณ์นี้คนสั่งของหลายส่งของหลายนะครับบัดนี้เคอรี่โอ้ขออภัยบัดนี้ขนส่งเพิ่นบ่ส่ง นะครับ ผมก็เลย บ่อั่น บ่รับออเดอร์จากพี่น้องจริงๆมีออเดอร์มาสิบกว่าโลนะครับส่งไปแล้วของมันเสียมันบ่ดีคนส่งเพิ่นก็ต้องรับผิดชอบซึ่งผม ให้สวนเพิ่นส่งให้นะครับพี่น้องผมสั่งจะรับจากพี่น้องเนี่ยไปให้เพิ่นส่งให้ นะครับก็เลยค่อนข้างที่สิ อ่าเกรงใจจักหน่อยนะครับผมก็เลยบ่บ่รับดีกว่านะครับรอมันส่งได้ถ้ามันยังบ่ทันเบิดผมก็ อาจจะรับก็ได้นะครับผมซื้อมื้อนี้เอ่อมื้อนี้ซื้ออีกสามโลครับสิเอากลับบ้านครับพี่น้องฝากซื้อนำซื้อไปสู่แม่ สู่น้องกินนำนะครับมัน อ่าตอนนี้เพิ่นขายอ่าก็คือสี่ร้อยบาทส่งฟรีนะครับพี่น้องก็คือลดราคาลงแล้ว อ่าจากปกติสี่ร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับก็เลยอ่า กินง่ายแน่นะครับพี่น้องเนาะเอ้า อ่ามื้อนี้ก็ต้องขออภัยหลายๆกินบ่เบิดนะครับผมพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ